ทุกคนสงสัยไหมว่าสวิตช์ตรงเนี้ยของ X AIR M AIR เอาไว้ทำอะไร สวิตช์เนี่ยมันเลื่อนได้ 3 ตำแหน่งครับ มีหน้าที่ต่างกัน ถ้าเกิดเลื่อนมาขวาสุดเนี่ยมันจะไปที่ Access Point จะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมา สามารถเอา iPad ไปเชื่อมต่อได้ตรงๆ มาที่แก๊กกลาง Wi-Fi Client เนี่ยเราจะเอา Wi-Fi ของ Mix ตัวเนี้ยไปเกาะกับ Wi-Fi ตัวอื่น เช่นถ้าเกิดเรามี Wi-Fi บ้านหรือว่า Wi-Fi สำนักงานเนี่ยเราเอาตัวเนี้ยไปเกาะกับ Wi-Fi สำนักงาน เชื่อมต่อ Mix ผ่าน Wi-Fi สำนักงานได้เลย ส่วนซ้ายสุดเนี่ยมาที่ช่องคำว่า Ethernet คือช่องที่สามารถเชื่อมต่อ LAN เพื่อครอบคลุมได้ต่อเราเตอร์ต่อสวิตช์ครับต่อคอมตรงๆก็ได้ มันจะมีโหมดหนึ่งที่คนไม่ค่อยใช้นะครับ ก็คือ Wi-Fi Client ขั้นแรกเลยวิธีการตั้งค่าให้เราไปที่ Access Point ก่อน เอา iPad ขึ้นมาเชื่อมต่อไปที่ Mixer เสร็จแล้วมาที่คำว่า Setup มาที่คำว่า Network แล้วมันจะมี Wi-Fi Client อยู่นะครับให้เราใส่ชื่อของ Wi-Fi ที่จะเอา Mix ตัวนี้ไปเกาะเสร็จปุ๊บ มันจะให้เราปรับว่าไอ้ Wi-Fi ตัวนี้มี Password หรือเปล่า แล้วเป็น Password แบบไหน ส่วนใหญ่จะเป็น WPA2 ขึ้นอยู่กับว่าเราตั้งแบบไหนแล้วเราก็ใส่ Password ของ Wi-Fi ของเราไปเลย เสร็จแล้วกด Apply ครับ กดตรงนี้ให้มันเป็น DHCP ด้วยนะ แล้วก็ออกจากแอปเลยครับ สับสวิตช์ตรงนี้ให้เป็น Wi-Fi Client เราก็ทำการเชื่อม Wi-Fi ของ iPad กับ Wi-Fi สำนักงานหรือว่า Wi-Fi บ้านเราที่เรากรอกชื่อไปเมื่อกี้นะ เสร็จแล้วเข้าแอปเข้ามาใหม่ครับ แอปก็จะขึ้นมาแล้ว เราสามารถควบคุม mix ได้ผ่าน Wi-Fi นั้นเลย ผมลองพูดให้ดูสัญญาณขึ้น ทดสอบ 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 เช็ค เช็ค เช็ค